โรงเรียนบ้านตูม เป็นโรงเรียนขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 4 ตั้งอยู่เลขที่ 197 หมู่ 5 ตำบลตูมใหญ่ อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ มีเนื้อที่ 37 ไร่ อยู่ในเขตพื้นที่บริการ 3 หมู่บ้าน คือ 1. บ้านตูมใหญ่ 2. บ้านตูมน้อย และ 3. บ้านกรูด เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นปฐมวัย ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 145 คน เป็นนักเรียนชาย 63 คน นักเรียนหญิง 82 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 14 คน ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการโพธิญาณก้านจักร วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนบ้านตูมจะพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรม จริยธรรม มีความรู้ความสามารถตามมาตรฐาน มีสำนึกความเป็นไทย พัฒนาอนุรักษ์ธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปรัชญาของโรงเรียน สุวิชาโน ภวังโหนติ ผู้รู้ดีย่อมเป็นผู้เจริญ คำขวัญของโรงเรียน เรียนดี กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม นำชุมชน อัตลักษณ์ของโรงเรียน กีฬาเด่น เอกลักษณ์ของโรงเรียน กีฬาเด่น โรงเรียนได้รวบรวมผลการดำเนินงานของโรงเรียน ตั้งแต่การติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการศึกษา ซึ่งจะนำเสนอให้ทราบดังต่อไปนี้ ด้านที่ 1 การดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ของสพฐ ยุทธศาสตร์ที่ 1 จัดการศึกษาเพื่อความมั่นคง โรงเรียนได้ดำเนินการช่วยเหลือนักเรียน โดยการจัดกิจกรรมส่งเสริม และพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างหลากหลาย เช่น กิจกรรมการเยี่ยมบ้านนักเรียน กิจกรรมการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด การส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน การส่งเสริมพัฒนาคุณธรรมและจริยธรรม การส่งเสริมด้านดนตรีและกีฬา ปลูกฝังให้นักเรียนเห็นความสำคัญ มีความรับผิดชอบ และมีส่วนร่วมต่อกิจกรรมต่างๆ โรงเรียนได้น้อมนำศาสตร์พระราชามาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน บ่มเพาะผู้เรียนให้มีนิสัยอยู่อย่างพอเพียง มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตรและค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการ เช่น โครงการโรงเรียนวิถีพุทธ โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี และกิจกรรมการบำเพ็ญประโยชน์ เป็นต้น ยุทธศาสตร์ที่ 2 พัฒนาคุณภาพผู้เรียน และส่งเสริมการจัดการศึกษา เพื่อสร้างขีดความสามารถในการแข่งขัน โรงเรียนได้จัดให้มีการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา ระดับปฐมวัย และระดับประถมศึกษา ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด เกณฑ์การจบการศึกษา และการบริหารจัดการหลักสูตร เด็กปฐมวัยมีพัฒนาการด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา ตามมาตรฐานคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ที่สนองต่อธรรมชาติ และพัฒนาการตามวัยของเด็กแต่ละคน ให้เต็มตามศักยภาพ ภายใต้บริบทสังคม และวัฒนธรรมที่เด็กอาศัยอยู่ เพื่อสร้างรากฐานคุณภาพชีวิต ให้เด็กพัฒนาไปสู่ความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ โรงเรียนมีการวัดและประเมินผลด้วยวิธีการที่หลากหลาย ใช้ข้อสอบที่ได้มาตรฐาน ตรงตามตัวชี้วัด ตามแนวปฏิบัติในการยกระดับคุณภาพผู้เรียน โดยใช้ข้อสอบจากแหล่งต่างๆ เช่น สถานศึกษาเป็นผู้ออกข้อสอบ ข้อสอบที่พัฒนาขึ้นโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และข้อสอบจากแหล่งอื่นๆ ที่ได้มาตรฐาน มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปีที่สอดคล้องกับแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยมีความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนส่งเสริมความสามารถด้านการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร โดยมีการจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาทักษะการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารของผู้เรียน จากการเรียนรู้สู่การลงมือปฏิบัติจริง ส่งเสริมให้นักเรียนมีนิสัยรักการอ่าน รู้จักค้นคว้าหาความรู้จากห้องสมุดของโรงเรียน กิจกรรมภาษาไทย ภาษาอังกฤษวันละคำ กิจกรรมวางทุกงาน อ่านทุกคน กิจกรรมบันทึกประจำวัน ส่งผลให้นักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีผลการประเมินการอ่านผ่านเกณฑ์ที่สพฐ.กำหนด ตั้งแต่ระดับพอใช้ขึ้นไป ร้อยละ 98.49 นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2561 มีคะแนนผลการทดสอบโอเน็ตสูงกว่าระดับประเทศ จำนวน 3 กลุ่มสาระการเรียนรู้ ได้แก่ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ และกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ จำนวนร้อยละของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ที่มีคะแนนผลการทดสอบโอเน็ตมากกว่าร้อยละ 50 เพิ่มขึ้น เมื่อเปรียบเทียบกับปีการศึกษา 2560 จำนวน 3 กลุ่มสาระการเรียนรู้ ดังนี้ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย เพิ่มขึ้นร้อยละ 22.35 กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ เพิ่มขึ้นร้อยละ 2.94 และกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ รายวิชาภาษาอังกฤษ เพิ่มขึ้นร้อยละ 0.88 ยุทธศาสตร์ที่ 3 ส่งเสริม สนับสนุน การพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาตามมาตรฐานวิชาชีพ โครงการพัฒนาครูรูปแบบครบวงจร โดยเข้าร่วมประชุม อบรม สัมมนา ตามที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้จัดขึ้น และส่งเสริมให้ครูผู้สอนภาษาอังกฤษเข้ารับการพัฒนาครูภาษาอังกฤษในระดับภูมิภาค บูตแคมป์ มีการนิเทศติดตามการจัดกิจกรรมการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ยุทธศาสตร์ที่ 4 ขยายโอกาสเข้าถึงบริการทางการศึกษาและการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ ประชากรวัยเรียนที่มีอายุถึงเกณฑ์การศึกษาภาคบังคับในเขตพื้นที่บริการของสถานศึกษาได้เข้าเรียนในชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ร้อยละ 100 นักเรียนที่จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จากสถานศึกษา ปีการศึกษา 2560 มีอัตราการเข้าเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ในปีการศึกษา 2561 ร้อยละ 100 ยุทธศาสตร์ที่ 5 การจัดการศึกษาเพื่อเสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โรงเรียนได้จัดกิจกรรมให้ความรู้ความเข้าใจกับนักเรียน เกี่ยวกับการทำงานของธรรมชาติ ระบบนิเวศ ความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับสิ่งแวดล้อม สาเหตุจากการเกิดปัญหาสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมให้นักเรียนตระหนักถึงปัญหาและผลกระทบของปัญหาสิ่งแวดล้อม เห็นคุณค่าความสำคัญของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีเจตคติที่ดี ร่วมปกป้อง รักษา และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม มีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม และสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ยุทธศาสตร์ที่ 6 การพัฒนาระบบบริหารจัดการ และส่งเสริมให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา สถานศึกษาได้รับการส่งเสริม สนับสนุน จากคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และสังคม ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของโรงเรียนในทุกๆด้าน ส่งผลให้นักเรียนมีคุณภาพทางการศึกษาที่ดี เป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข ด้านที่ 2 การพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้ตอบสนองต่อพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 นโยบายของรัฐบาล กระทรวงศึกษาธิการ และนโยบายของสพฐ.โรงเรียนมีระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาที่เป็นระบบ สร้างความมั่นใจแก่ทุกฝ่ายว่าการจัดการศึกษาทุกระดับมีคุณภาพ และจะคงรักษาไว้ซึ่งมาตรฐาน มีการประเมินตนเอง และรายงานผลการประเมินตนเองประจำทุกปี ซึ่งจะทำให้เกิดความมั่นใจแก่ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ว่าการจัดการศึกษาของสถานศึกษามีคุณภาพและได้มาตรฐาน มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา และจัดการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด เกณฑ์การจบการศึกษา สอดคล้องกับหลักสูตร มีการจัดการเรียนการสอนเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งสามารถตรวจสอบได้จากคะแนนผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET ของนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ที่มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ ผลการทดสอบ NT ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 มีค่าคะแนนเฉลี่ยร้อยละของทุกด้านสูงกว่าระดับประเทศ ส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านการปฏิบัติหรือการลงมือทำ เพิ่มกระบวนการและกิจกรรมที่จะทำให้ผู้เรียนเกิดความกระตือรือร้นในการทำกิจกรรมต่างๆมากขึ้นและอย่างหลากหลาย โดยผู้เรียนจะถูกเปลี่ยนบทบาทจากผู้รับความรู้ไปสู่การมีส่วนร่วมในการสร้างองค์ความรู้ มีการจัดการเรียนรู้โดยใช้ DLIT เพิ่มประสิทธิภาพการใช้สื่อ ทรัพยากรและแหล่งเรียนรู้มาช่วยในการจัดการเรียนการสอน ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ด้านที่ 3 ผลการดำเนินงานที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ
มะนาว สร้างไอเดีย สร้างความรู้ สู่อาชีพ
จากการที่โรงเรียนบ้านตูมได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในกระบวนการจัดการเรียนการสอน โดยการฝึกทักษะให้นักเรียนได้เรียนรู้การทำการเกษตร โดยการปลูกมะนาวในบ่อซีเมนต์ และจากการดูแลรักษามะนาวเป็นอย่างดี ทำให้มะนาวมีผลผลิตเป็นจำนวนมาก โรงเรียนจึงได้ส่งเสริมให้นักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทำการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ ทั้งทางอินเทอร์เน็ต ภูมิปัญญาของชาวบ้าน และจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เพื่อหาแนวทางเพิ่มมูลค่าให้กับมะนาว โดยให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการออกแบบ วางแผนในการดำเนินงาน และปฏิบัติจริง ในการทำผลิตภัณฑ์ต่างๆของตนเองจากมะนาว จนเกิดเป็นองค์ความรู้ และสามารถนำไปพัฒนาต่อยอด สร้างเป็นอาชีพของตนเองได้ในอนาคต และเกิดเป็นผลผลิตที่สามารถนำไปเป็นแนวปฏิบัติที่ดีของโรงเรียนได้ ความสำเร็จและความภาคภูมิใจที่เกิดขึ้น ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการสร้างภาพด้วยการฉีก ตัด ปะ กระดาษ ระดับปฐมวัย รางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์ ป.4 ถึง ป.6 รางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันตอบปัญหาสุขศึกษาและพลศึกษา ป.1 ถึง ป.6 รางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ประเภทหญิง ป.1 ถึง ป.6 รางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ ประเภทหญิง ป.1 ถึง ป.6 และรางวัลเหรียญทองแดง กิจกรรมการแข่งขันอัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์ ป.4 ถึง ป.6 เนื่องในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 69 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปีการศึกษา 2562 ได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันฟุตซอล รุ่นอายุไม่เกิน 12 ปีชาย ในการแข่งขันกีฬานักเรียน นักศึกษา และเยาวชนแห่งจังหวัดบุรีรัมย์ ปี 2561 เป็นทีมนักกีฬาตัวแทนจังหวัดบุรีรัมย์ ประเภทกีฬาฟุตซอลชาย รุ่นอายุไม่เกิน 12 ปี เข้าร่วมแข่งขันที่จังหวัดมหาสารคาม ปี 2561 ความสำเร็จและความภาคภูมิใจที่เกิดขึ้น เกิดจากความร่วมมือจากทุกๆฝ่ายที่ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียนบ้านตูมให้เป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพ สร้างคนดี คนเก่ง ด้วยการศึกษาเพื่อพัฒนาประเทศชาติให้มั่นคงและยั่งยืนสืบไป